สแกนดาว พราวดวง กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ท่านใดนะครับที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ สามารถนะครับแอดไลน์นะครับไปทางกลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงเขาใช้ชื่อว่าโหราโหรา24นะครับไปสอบถามลัคนาราศีของตัวท่านเองได้เลยนะครับผมจะบอก ID Line ให้ ID Line ก็คือ Line แอดต้องมีแอดนำหน้านะครับ HORA HORA แล้วก็24ทวนอีกครั้งนะครับแอดนะครับ HORA HORA 24นะครับไปถามเขาว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่แต่ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปตามสิ่งที่เหมาะที่ควรเพราะว่าเขาก็หาให้คุณแล้วคุณก็ เอาไปใช้เป็นพิมพ์เขียวเป็น guideline ได้อย่างดีแล้วก็เขาหากันแบบ manual เลยนะครับถูกต้องแม่นยำก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอให้ เงินทองไหลมาเทมาทุกวันขอให้มีความสุขสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า เดี๋ยวประมาณไปปลายเดือนมีนาคมนะครับประมาณวันที่30มีนาคม ดาวศุกร์นะครับหรือวีนัส จะย้ายราศี ย้ายไปอยู่ที่พฤษภ นะครับดาวศุกร์หรือวีนัสนั้นเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของโภคทรัพย์ นะครับโภคทรัพย์เรื่องของการเงินความสุขกายสบายใจแล้วก็ยังรวมความไปถึงเรื่องความรักเรื่องกามารมณ์เรื่องเซ็กส์ด้วย นะครับ ดาวศุกร์ย้ายตรงนี้จะอยู่นั่นแหละยาวไปถึงประมาณปลายเมษายน จะส่งผลให้3ลัคนาราศีดังต่อไปนี้ นะครับมีเสน่ห์ นะครับมีเสน่ห์ เดินไปไหนขนาดหมายังยิ้มให้ก่อนละกันล่ะ ฮ่าฮ่าเดินไปไหนหมายังยิ้มให้ก่อนละกันมีเสน่ห์ไง นะครับมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอย่างมาก3ลัคนาราศีนะครับจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอย่างมากแล้วก็จะเป็นช่วงที่มีพลังทางเพศพลังผลักดันเยอะด้วย นะครับจริงๆต้องบอกว่า4ลัคนาราศีด้วยซ้ำอ่ะ นะครับอ้าวฟังให้ดีนะครับ 1. ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับเจ้าภาพเลยพฤษภดาวศุกร์ทับลัค นะครับ 2. ชาวลัคนาราศีมีน ดาวศุกร์เดินเป็นปทุมเกณฑ์นะครับศุกร์อยู่ในภพที่3ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ เสน่ห์ทีเดียวครับเสน่ห์แรง นะครับ 3. ชาวลัคนาราศีพิจิก นะศุกร์มะเร็งลักได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแต่ก็เป็นพินทุบาทนะ แต่ก็นั่นแหละศุกร์ก็เป็นเกษตราธิบดีเล็งลัคนาอยู่ส่งผลเต็มที่แล้วก็สุดท้ายก็คือชาวลัคนาราศีธนู นะครับไอ้ธนูนี่ก็ปลุกใจใฝ่กำดัดอยู่แล้วนะนี่แหละสี่ลัคนาราศีที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ตรงนี้ เสน่ห์แรง นะครับเดินไปไหนมาไหนหมายังมองยังยิ้มให้ <laughs> นะครับสี่ลัคนาราศีดังต่อไปนี้แล้วก็อารมณ์ทางเพศจะมากด้วย แน่นอนที่สุดเพราะว่าดาวศุกร์ส่งผลอย่างเต็มที่ นะครับส่งผลอย่างเต็มที่อย่างของ ลัคนาราศี พฤษภเนี่ยศุกร์ก็ไปทับลัคพอดี นะศุกร์ไปทับลัคพอดีชัดเจนมาก นะครับแต่ว่าศุกร์เขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนอาริด้วยก็จะที่ผมบอกนั่นแหละจะหมายความถึง บางคนก็อารมณ์ทางเพศเยอะไงแล้วก็หาที่ระบายไม่ได้มันก็หงุดหงิดนะเว้ย <laughs> นะครับนี่แหละสีลัคนาราศีที่บอกนี่แหละนะครับไปก่อนนะครับ โชคดีครับทุกท่านไปก่อนแม่สาวน้อยสวัสดีครับ
ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย เจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology และการเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Line ID Master หมิง 6666 ขอให้โชคดีทุกท่านครับ
ฮ่าฮ่า เลขเบอร์โทรศัพท์มงคลนะครับที่ให้ผลดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเรื่องสัมพันธภาพเรื่องการมีคู่ จริงๆแล้วมันมีอยู่หลายๆหมวดหมู่ด้วยกันนะครับที่จะมาเสริมดวงให้กับผู้ที่ใช้ได้ ผมเห็นเบอร์โทรศัพท์ของหลายๆคนนะครับที่ความรักส้นตึกอย่างยิ่งไม่สมหวัง นะครับบางคนคบกันมาตั้งนานแล้วสุดท้ายถูกเททิ้งเป็นน้ำล้างชาม <laughs> ฮ่านะครับ พอเห็นเบอร์โทรก็บอกได้เลยอ่ะนะครับหลายคนน่ะก็มี6 7เข้าไปใช้อย่างเงี้ยหลายคนก็มี0 6อย่างเงี้ยบางคนก็มี3 7แล้วก็6พ่วงเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยนี่คือการยกตัวอย่างเพียงส่วนย่อยนะครับที่บ่งบอกถึงความไม่เป็นมงคลในเรื่องของสัมพันธภาพเรื่องคู่ครอง นะครับผมเห็นมาเจ้าไหนเจ้านั้นเลขแบบนี้ล้วนแล้วแต่ส่งผลในด้านลบเกี่ยวเรื่องของสัมพันธภาพเรื่องความรักทั้งสิ้น ผมมีเลขบางอย่างนะครับที่อยากจะแนะนำให้กับทุกๆท่านที่ได้ชมนะครับ YouTube Channel ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับช่วงสแกนเบอร์โทรกับซินแสหมิงตรงนี้ อยากให้ท่านลองหาเลขพวกนี้มาใช้ดูนะครับมันดีมากแล้วก็มันเฮงมากผมแนะนำให้ใครหลายๆคนเอาไปใช้ก็ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนแปลงสัมพันธภาพไปในด้านที่ดีทั้งสิ้นเอ้ยแม่งประหลาดอะไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ มันแปลกแล้วก็ประหลาดจริงๆถ้ามีโอกาสหาเอาไปใช้เถอะนะครับ ต้องบอกก่อนว่า3ตัวแรกผมไม่ใช้นะครับผลรวมผมก็ไม่ใช้ เลขที่ผมจะหยิบยกมาเป็นตัวอย่างตรงนี้นะครับอาทิเช่น x x x นะครับ x x x 424นะครับ424 6 3 6 6 424 6366อันนี้ยกตัวอย่างนะคุณจะเห็นว่าเลข3ไม่ค่อยโอเคนักปกติแล้วแต่3ถ้ามาอยู่กับ6แล้วกลับที่จะดีกลับที่จะเป็นเลขที่เสริมเสน่ห์นะครับกลับที่จะเป็นเลขที่ทำให้คุณนั้น success ในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นส่วนไอ้424ที่ผมบอกว่าทีแรกเนี่ยมันเป็นเลขที่เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับมาดูอันหลังนี่คือ6366เนี่ยดีมากอ้าวอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ x x x 616 4422 ฮ่าฮ่า x x x 616 4422นี่ก็เป็นการผสมตัวเลขที่ดีนะครับ4ตัวท้ายเลข4กับเลข2เป็นเลขคู่มิตรระหว่างดาวพุธกับดาวจันทร์ดาวจันทร์กับดาวพุธส่งผลดีมากในเรื่องความรักก็อย่าได้แปลกใจที่คนใช้เลขลักษณะนี้แล้วถ้าไม่มีคู่ก็มีโอกาสจะมีคู่ถ้ามีความรักอยู่แล้วความรักแม่งไม่ดีสัมพันธภาพไม่ดีเปลี่ยนมาใช้เลขพวกนี้โอกาสที่จะ ได้รับความเป็นมงคลของเลขเข้าไปเสริมดวงความรักก็เป็นไปได้อย่างดียิ่งหรือใครก็ตามนะครับที่ รู้สึกว่าตัวเองขาดเสน่ห์หาเลขในกลุ่มที่ผมบอกตรงนี้ไปใช้ดูโอ้แจ๋วจริงๆอันนี้มายกตัวอย่างให้ฟังกันนะครับมีโอกาสหามาใช้ซะนะครับซินแสหมิงไปก่อนนะครับกับช่วงสแกนเบอร์โทรกับซินแสหมิงของเบ้งเมืองไทยฮ่าฮ่าไปก่อนแม่สาวน้อยสวัสดีครับ สำหรับท่านที่ต้องการเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมมงคลเสริมความเฮงให้กับตัวท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม Line ID Master Ming 6666 MASTERMING 6666 อีกครั้ง MASTERMING 6666 เฮงแน่นอนครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ